ลางสังหรณ์ที่บอกว่าคุณกำลังจะมีโชค ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ แต่ดีเกิดขึ้น ลองเช็คเจ็ดลางสังหรณ์เหล่านี้ดู เพราะมันอาจเป็นสัญญาณว่าโชคใหญ่กำลังมาเยือน
ฝันเห็นน้ำหรือปลาว่ายในน้ำใส น้ำใสเท่ากับโชคใส ฝันแบบนี้บ่งบอกถึงพลังแห่งความบริสุทธิ์ และการเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะโชคลาภทางการเงิน หรือโอกาสดีที่รออยู่ข้างหน้า
ขนลุกโดยไม่มีเหตุผลในทางดี จู่ๆขนลุกทั้งที่ไม่ได้กลัวอะไร แปลว่าจิตสัมผัสของคุณกำลังรับรู้พลังบางอย่างที่เป็นมงคล เช่น เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเมตตา เจอผีเสื้อหรือแมลงปอมาเกาะตัว สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและความโชคดี โดยเฉพาะถ้ามาเกาะแบบไม่ตั้งใจ หรือวนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณ เครื่องรางหรือพระที่พกอยู่ ร้อนหรือหนักผิดปกติ ลางนี้สายมูรู้กันดี เป็นสัญญาณว่าเครื่องรางกำลังทำงานหนัก เพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ
ได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นหอมๆ โดยไม่มีที่มา กลิ่นหอมแบบธูป ดอกไม้หรือน้ำอบไทยๆ เป็นลางมงคลที่บ่งบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือญาติผู้ล่วงลับมาช่วยเปิดทางให้คุณมีโชค
ได้ยินชื่อคนแปลกหน้าที่ชื่อเหมือนคนที่คุณรัก หรืออยากเจอ เป็นสัญญาณว่า แรงปรารถนากำลังส่งผลถึงจักรวาล โชคด้านความรัก หรือข่าวดีจากคนสำคัญ อาจกำลังเดินทางมา เจอนกแปลกๆ หรือสัตว์หายากบินมาใกล้ตัว นกสวยงามหรือสัตว์ที่ไม่ค่อยเจอ มักถือเป็นผู้ส่งสารจากฟ้า หมายถึง โชคที่จะมาแบบไม่คาดฝัน ถ้าเจอลางพวกนี้อย่าลืม ตั้งจิตอธิษฐานและพูดในใจว่า ขอให้สิ่งดีๆ ที่มาถึงในครั้งนี้ จงอยู่กับข้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ใครมีลางตรงข้อไหนบ้าง คอมเมนต์มาเลย แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสายมูอีกเพียบ